เอมพินทองทาเผยโมเมนต์สุดน่ารัก ต้องบอกเลยค่ะว่าทำเอาหลายๆคนเห็นแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้ เมื่อในอินสตาแกรมของเอมพินทองทา คุณากรวงศ์ได้ออกมาโพสต์คลิปสุดน่ารัก โดยในคลิปจะเห็นว่ามีอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรและน้องไปลูกชายที่ได้รับฝากคลิปมาถึงหลานๆ อย่างน้องเอมี่ น้องนานิ ลูกสาวฝาแฝดและน้องวาคิน ลูกชายคนเล็กของคุณแม่เอม และคุณพ่อพงษ์ณัฐพงษ์คุณากรวงศ์โดยได้วงเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า คุณยายปูและน้าไป นอกจากจะตอนที่อยู่ดูไบทุกครั้งที่ยายปูมาหาเด็กๆที่บ้าน จะมีของเล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่ในกระเป๋าถือมา พอเด็กๆรู้ว่ายายปูมาจะวิ่งไปหาอย่างตื่นเต้นดีใจกรี๊ดเลยทุกครั้ง ไม่เคยเก็บอาการ ความเอ็นดูความน่ารักใสๆของเด็กหวังของเล่นตลอด ยายปูก็บอกว่าฟินมากตอนกรี๊ดกรี๊ดคราวนี้ยายปูนะไปส่งโปเกมอนมาที่เมืองไทย เอ็มส่งคลิปเด็กกรี๊ดไปให้ยายดู ยายกับน้าก็เลยส่งกลับมา น่ารักสุดๆเลยเลยค่ะ ปลื้มใจขอบคุณนะคะที่เอ็นดู มินิคินน้อย แฮชแท็กเป็นตัวตามที่ตามหาเลยค่ะ ไม่หาไหนๆก็ไม่มี แฮชแท็กโปเกมอนพริมารีนาซึ่งชาวเน็ตเองก็เข้ามากดไลค์และให้ความน่ารัก ชมในความน่ารักกันเพียบ แต่ดูเหมือนว่าคลิปนี้จะทำเอาชาวเน็ตหลายคนโฟกัสไปที่หน้าของยิ่งลักษณ์ เพราะว่าทั้งคู่นั้นหน้าตาดูแฮปปี้มากๆ ซึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลาย คุณยายยิ่งสวยมาก คุณยายปูสวยมากๆ ตัวจริงสวยค่ะ ท่านนายกสดใสเห็นแล้วสดชื่นใจเหมือนเดิม แต่แอบตกใจน้องไป เสียงใหญ่โตเป็นหนุ่มเวอร์ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งท่านและน้องนะครับ แม้แม้แม้ถึงเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่คุณยิ่งลักษณ์ก็คงสวยเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ